ชิตจันทจรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระนวนซำสูงนะครับ ประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนซำสูง แล้วก็เป็นประธานชมรมครูและบุคลากร อำเภอซำสูงเราด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารท่านต่อไปนะครับ ท่านราชัยนามวงศา
แล้วก็ในส่วนเรื่องของหลักสูตร มันก็มี ข้อเสนอแนะจากทางคณะกรรมการศึกษาเรื่อง ของปราชญ์ชาวบ้านเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรต่างๆเอามาเสริมมาแทรกในหลักสูตรก็ เสนอแนะได้เฉพาะ ในส่วนเหล่านั้นนะครับแต่ว่าส่วนการพัฒนาโรงเรียน ก็ถือเป็นหน้าที่เป็นหลักในการที่จะ ช่วยคณะครูเพื่อพัฒนาโรงเรียน ผอ.เพิ่งย้ายมาก็เอาอีกแล้วปีนี้ก็เป็นโอกาสดีแหละปีนี้ก็ว่าจะ พอดีขึ้นไปดูชั้นสอง ประตูพังหมดแล้ว ประตูหน้าต่างนะครับ สร้างไป
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลโรงเรียนโดยสังเขปนะครับพร้อมด้วยผลการดำเนินงานทั้ง 3 ด้านนะครับ ซึ่งลำดับถัดไปนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับ ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลรวมถึง สอบถามหรือสัมภาษณ์ขอเรียนเชิญ
แล้วบาดนี้พอเขามาปุ๊บเพิ่นได้บอกว่าผมจะใช้วิธีการ Open Approach ซึ่งตอนนั้นมีที่ญี่ปุ่นเพิ่นก็จบจากญี่ปุ่นท่านดร.ไมตรี
ครับ
ก็จับมือเฮาบ่มีทุนตอนนั้นบ่มีงบประมาณแต่ท่านบอกว่า เราทำเพื่อเด็กเพื่อชาติ เราไม่ต้องหางบประมาณได้ไหมแต่เพิ่นก็จัดสรรให้อยู่ใน3 ปีแรกเพิ่นรับผิดชอบ
ครับ
เรียกผู้ปกครองมามือแรกเลยเด้บ่เข้าใจจักคนผู้ปกครองก็บ่
จ้ะ
เออ
เข้าใจครูก็บ่เข้าใจ
จ้า
เพิ่นเว้าศัพท์สูงโพด
งงหมดเพิ่นก็บ่เข้าใจว่ามาเฮ็ดอีหยัง
จ้า
มาปุ๊บเพิ่นก็เอาเครื่องมือเอาหยังมาให้เฮ็ดอุปกรณ์มาเฮ็ดเฮ็ดคือเด็กน้อยนี่
ครับ ครับ
มาโยนห่วงโยนหยังเฮาก็เฮ็ดไปล่ะเอาเฮ็ดไปแบบบ่รู้แต่ก็เฮ็ดแล้วเพิ่นบอกว่าครูพูดน้อยลงนะ เฮ็ดจั่งใดน้อครูพูดน้อยลงนิดหน่อยคือสิได้คิดอยู่ในใจ
อืม
นั่นคือมื้อแรกที่ฟัง ให้เด็กพูดมากให้ครูพูดน้อยนั่งดูเฉยๆผู้บริหารให้เปิดไฟเขียวเพิ่นว่า
อืม
เอารู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็ตัดสินใจเอาพอเอาปุ๊บเพิ่นก็พาไปอบรมอยู่กรุงเทพ ไปอบรมกลับมาปุ๊บ ก็เริ่มมีนักศึกษา coaching เข้ามา
ครับ
ตัวโค้ชเองก็บ่เข้าใจครูก็บ่เข้าใจนักเรียนก็บ่เข้าใจแต่ว่าก็เฮ็ด มีหนังสือเล่มเดียว
เก็บเกี่ยวนะครับบางเทื่อเขาก็พาเกี่ยว
อ๋อ
นักเรียนล่ะเกี่ยวปีนั้นเฮา
อืม
อ่า
เกี่ยว
นักเรียนล่ะครับ
ผมมาเห็นว่าได้เกี่ยวเข่า
มาเกี่ยว
อ่
เลย
เอา
แม่นักเรียน
าแปลง
ครูแต่ว่า
น่ะเกี่ยว
สาธิต
เดี๋ยวนี้มันมีรถแล้วก็เลยประหยัดไป
แม่นเกี่ยวเอาจ้า
อ่า
สำบายไปนะครับมีรถแล้ว
สำบายไปแล้ว
ครับ
มาลงผู้ก่อนเลยว่าดำเด้อหมู่แม่สิมาดำซอยบ่ต้องหว่าน
อ๋อ
จำได้ปีผมมาปี59
ปีที่แล้วก็ท่านผอ.เขตก็ให้ความสำคัญนะคะ ลงมาดูด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็คือความที่ท่านเห็นความสำคัญแล้วก็คงจะนำไปขยาย ต่อโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะศึกษานิเทศก็จะมาฝากตัวมา ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ ท่านสน.คนสวยเมื่อเช้าเนี่ยก็มาท่านสนใจมาก แล้วก็ทีมงานท่านก็ออกมานะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ active learning มันคืออะไร ทุกอย่าง active learning มันก็อยู่ที่กระบวนการของ open approach นะคะ คือมันครอบคลุมทุกอย่างเด็กได้ลงมือกระทำ ก็มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นในห้องสุดท้าย
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กนะคะ เด็กหนึ่งละเขาได้พูดเกิดความคิดของเขาเขากล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะ มีการยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั่นคือการอยู่ในสังคมในถ้าเขาโตขึ้นก็คือถ้าสังคมที่มันแตกต่างกันเขาสามารถปรับตัวอยู่ได้นะคะ เด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง อย่างท่องสูตรคูณสมัยก่อนเราจะท่อง 2 1 2 2 2 4 แต่กระบวนการนี้ไม่ได้ท่องนะคะ มันจะมี step การคิดคูณเลขนะคะ มันจะเป็นบล็อกเป็นช่องเรียงลำดับเด็กเด็กเขาจะคิดเอง อันนี้ครูไม่ได้บอกนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะออกมาไม่เหมือนกัน สุดท้ายผลงานก็จะมาเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบ